ไปเร็ว เอาวิ่งไปเลยกูเรียกแล้ว ไปให้อาหารวัวตรงนู้นลูก นี่นี่นี่ตรงกูที่กูอยู่ตรงนู้น
อืม อืม
เอามา
โอ้ยคุณ เหมือนต้องถึงสองหนักผมน้ำเหมือนผมน้ำ
นี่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 ทางนี้ทางนี้
อืม
โอเมก้ามาทางนี้ลูก
วิ่งเราไม่น่ารัก
ใครน่ารัก
วิ่งเราไม่น่ารัก
ลิ้นยาวมันน่ารัก
วิ่งเราไม่น่ารัก วิ่งเราไม่น่ารักจริงๆ
มันน่ารักจริงๆนะ อ่าโอเมก้ามาเอากับมาม่าลูก เร็วๆ ศูนย์อาหารมาเร็ว
พาวิ่งมาที่วินวาวก่อน
โอ้วิ่งมาที่ลิ้นยาวก่อน ตัวไหนล่ะลิ้นยาว มันบอกว่ามันวิ่งมาที่ลิ้นยาวก่อน อ่ะมาเอาอาหารกับมาม่าลูก อ่ะอาหารเอาเปล่า
วันน่ากลัวจริงๆ
วัวนี่น่ากลัวจริงๆ ตัวนี้ดีกว่า
วิน
อ่ะเอาไป
วินวาว
โอ้ย
มันไม่ถึงมันไม่ถึงเอาเลย มันไม่ถึงมันไม่ถึงโอเมะลูก
อ่ะถือร่มด้วย
ป๊าป๊า ยังพอมีโอกาสที่เราจะได้เห็นอยู่ไหม
อ่ะเอาร่มปิด เอาร่มให้เป็นเงาด้วยเร็วๆ เอาร่มปิดปิดไว้ให้เป็นเงา
เอาอย่างนี้
ตัวไหนน่ารัก โอเมก้าชอบสีขาวสีน้ำตาลหรือว่าสีดำ
วินวาว
ดูเฮียเฮียต้า แก้มแดงหมดเลย
วินวาว ชอบวินวาวมากค่ะ ชอบวินวาวมากค่ะ
ชอบลิ้นยาวมากที่สุดเลยเหรอ
วินวาวสีอะไร
ลิ้นยาวสีน้ำตาลอ่อน